สวัสดีครับ อันนี้จากร้านโชคดีนะครับ วันนี้วันที่ 24 นะครับ ในกล่องนี้นะครับเป็นงานสะกิดนะครับ อันนี้ก็เตรียมส่งไปเกาหลีนะครับ อันนี้ผมจะเขียนเอาไว้นะครับ นี่อยู่ในกล่องนะเป็นงานสะกิดนะ อันนี้ครับเป็นจานนะที่สั่งนะครับ นี่จานที่สั่ง อันนี้คือฝา2ชั้นนะครับที่สั่งไปนะครับ จะมีเนื้องานที่เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ฝาสั่งตองนะครับ ผมก็ไอ้นี่เอาไว้แล้วนะครับ มีการมาร์กเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ เป็นฝาสั่งตอง อันนี้ก็คือลูกสั่งตองนะครับ ผมลูกสั่งตองใสขาวนะครับ นี่นะครับ ที่ผมที่ทำไว้ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกนะครับ เป็นลูกนะครับ เหน็บนะครับ335นะครับ ผมเป็นงานนะครับที่ทำไว้ให้นะครับอันนี้ผมก็จะใส่นะ เดี๋ยวผมจะแพ็คเข้าให้ใหม่ อันนี้นะครับเป็นงาน กันรินกันเทกันตัวจับเสียงกันน้ำยานะครับ นี่โคตรสวยเลย นะครับ เป็นงานก็ แพ็คไว้ให้นะครับ เตรียมส่งให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะใส่แพ็คเข้าไปในกล่องนะครับ กล่องค่อนข้างหนาให้ดูกล่อง กล่องค่อนข้างหนานะครับ หนามาก นะครับผม แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดนะครับ เป็นลูกงานนะครับ คู่ตอง 11 นะครับ อันนี้เป็นลูกงานคู่ตอง 11 นะครับนี่ อยู่อีกถุงหนึ่งนะครับ นี่เป็นถุงหนึ่ง นี่นะครับ อันนี้ผมแพ็คให้เรียบร้อยนะครับ อย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมจะแพ็คส่งให้นะครับ พอปิดกล่องก็ เรียบร้อยนะครับ จะส่งให้นะครับ อันนี้ของพี่ลูกค้าเนาะถ่ายให้ลูกค้าดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ จานนะครับ ฝานะครับ แล้วก็ลูกนะครับ อันนี้ให้ดูนะเนื้องาน หน้างานครบนะครับ อันนี้ก็ให้เช็คดูก่อนนะ ให้เช็คดูก่อนนะครับ น่าจะครบหมดแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวยังไงถ้าคุณพี่นะครับ สั่งแล้วได้ของก็ รบกวนบอกผมหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็รีวิวให้ดูเลยนะครับ ให้ดูกันชัดเจนนะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าท่านใดครับท่านอื่นท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0935194156 นะครับ นี่ครับ นี่ก็คือนามบัตรร้านนะครับ ขอบคุณนะครับ